ชวนพี่ตู้เหรอ พี่ตู้ไปน้ำผมบอ อ่ะก้าวมาลูกก้าวมาก้าวมา ก้าวมาลูกก้าวมา ยกยกยกเออ ลงมา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนิ่ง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 เอ้ยเอ้ยหยุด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 เอ้ย
มากอดพ่อเปามากอดแล้ว จะขั้นนี้อย่างเนาะมิงเนาะ เอา เอา สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ กินอะไรแหนมตุ้ม กินอะไรครับ เออ กินอ้อยครับแม่เจี๊ยบกินอ้อยครับ โอ้โห แซ่บบ่ล่ะ แซ่บบ่ ดูดินแดงนะคะ โอ้โห ติดขาเลย อืมอืม ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว มานี่ มานี่แล้ว นี่แล้ว เดี๋ยวบอกพ่อเปามา พาป่วน แน่แน่แน่อยากติดอีกใช่ไหม เดี๋ยวระวัง ติดนะอ้างวงจะติดมือจะติดนะเมี่ยง มาทางนี้เร็วหันหน้ามาทางนี้เร็ว มาแล้วพ่อเปามาแล้ว พ่อเปาจะมาปล่อยผมป่วนแล้วใช่ไหม พ่อเปาจะปล่อยผมป่วนแล้วครับ ดีใจจังเลยบิ่งบอก พ่อเปาหาไม้เรียวหาทำไมไม้เรียว ผมไม่ดื้อขนาดนั้นมิ่งบอกผมไม่ดื้อครับ เร็วๆหน่อยพ่อ ใครดื้อใครดื้อไม่มีใครดื้อนะครับมิ่งบอก ผมไม่ดื้อนะครับเป็นบอ <laughs> เอ้ยอย่าโยนใจเด้ออย่าโยนใจเด้ออย่าโยนใจไม่เจี๊ยบเด้อ คือเป็นมืดมืดไปทีนี้ อ้าวเฮ้ยกินอ้อยครับ แล้วนะพ่อ นี่นี่พ่อพ่อผมเห็นไม้เลี้ยวแล้ว นี่นี่ไม้เลี้ยวพ่อ พ่อไม้เลี้ยว หักซะเนาะหักซะเนาะหักแล้วหักแล้ว <laughs> หักไม้เลี้ยวแล้ว ดูดูไม้เลี้ยว
เดี๋ยวมา
โอ้โหหาไม้เลี้ยวให้พ่อนะคะพ่อหาไม่เจอ โอ้โห แล้วไหนพ่อแล้วน้อย ผมอยากปวดแล้ว
อ่ะ เอานี่ มาอะไรล่ะมัน เอา
จะไปจะไปแล้วไปแล้วจะไปแล้วครับจะไปแล้วจะไปไหนก็ไม่รู้นะคะ ไปแล้วได้เวลาเดินป่วนแล้วครับ ชวนพี่ตู้เหรอ พี่ตู้ไปน้ำผมบอ อู้พี่ตู้กระตื่น
อุ้ยตกใจเบิดจ้างนี้คือมาเมา
<laughs> พี่ตู้ตกใจช้างเมา <laughs>
เอานั่งลงกัน เอาไปดิ นั่งลง
อ่ะนั่งลงอ้อน
เอานั่งลงดีกัน นั่งลง
อืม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 
นี่ เดี๋ยว
โอ้โหเปิดปลุกใหม่เลยนะคะวิตามินซีนะคะ
อ่า
ขอบคุณวิตามินซีจากคุณแม่หนึ่งสุนาพรนะคะ
เอา
คุณแม่ส่งมาทีเป็นลังเลยนะคะวิตามินซีนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะที่มีความรักความเมตตาให้กับน้องมิ่งมงคลนะคะ
เอาครับ เอาไปดิ ตามไปแล้วตามเอาย่อไป
กราบโอ้โห
เอ อ
หล่อมาก
เอาไหมรอรอดิดิเออ เออตาม เก่งมาก สูง ตามน้ำเออเจ๋ง เออ
เอาขามาไขว้ไว้ด้านหน้าด้วย
เอานั่งแล้วกันเอาไปดิเอาไปดิ
ไปดีกว่าให้นางไปดีกว่ามิงว่า
ไปแล้ว ไปแล้ว สู้แล้วบ้างสู้
ไปแล้วไปแล้วไปไหนเนาะ เดินตุ้ยใต้ตุ้ย เดินเอียงเกาะ
มา ต้มเจียบตัว
ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมนะคะ ไปละ ไหนจะไปไหนไปเล่นกับพี่ดาวอีกแล้วเหรอ พี่ดาวอยู่บ้านไหม
ได้เลยนี่
จะไปสำรวจสระใหม่หรือเปล่า เสร็จหรือยังเดี๋ยวเลยรีบเลยรีบเลยโอ้ยสระผมเสร็จหรือยังโอ้ โหโอ้โห โอ้โห มิ่งมีสระน้ำนะคะแม่แม่มีอ่าง สระน้ำใหญ่เลยนะคะ
ไป
ขอบคุณแม่แม่นะคะคุณแม่ทุกท่านนะคะ
ไปไปไป
ที่ ได้ร่วมนะคะ
เอาเลยบ่ มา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 
เอ่อสร้างสระ
มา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 
น้ำให้น้องมิ่งกับแม่หางดีนะคะ
มามามาหมุนมาหมุนมาพี่แม่มาพี่แม่ มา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 
แตกแน่นคุจะแตกแน่น
มามา มาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวพ่อเปาจะเล่นแล้วนะพ่อเปาจะเล่นแล้วนะพ่อเปาลงอ่างแล้ว
มา มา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  มา มาเอา
พ่อเปาลงอ่างมิ่งแล้ว
ตัวเลย มา มาเร็วมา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 
ก้าวไปก้าวไปแล้วเข้าไปเข้าไปเห็นไหมพ่อเปาเข้าไปแล้วนั่น
มา
เร็ว
โอ้
โอ้โห โอ้โห
มา
เข้าไปเลยเข้าไปเลยลูกเข้าไปเลย
ทดสอบการว่าแข็งแรงมันแข็งแรง
อ่ะยืนขึ้นไปยืนมานั้นแหละ
มา มาเร็ว
ยังไม่กล้านะคะ
เอามา
ครั้งแรกเลยนะครับผมจะได้ลงสระใหญ่เลยครับแม่แม่ โอ้โห
ไปไปมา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 
ตื่นเต้นมากเลยแล้วก็ไม่กล้าด้วยนะคะ
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ครั้งแรก
ยกเออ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 
อ่ะก้าวมาลูกก้าวมาก้าวมา ก้าวมาลูกก้าวมายกยกยกเออ
เออ เออมา
ลงมาลงมาอุ้ยอุ้ยค่อยค่อยค่อยๆระวังระวัง
ถอยลงถอยลง ถอยลงถอยลง
อุ้ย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 ไม่กล้า
เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังยังกล้ากลัวอยู่ครั้งแรกครั้งแรก
ค่ะ
มามา มาเร็วมามา มา มาเออโอ้ยขาบังเงา
อุ้ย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 
สูงวางอีกมา
เดี๋ยวคอยมารับชมอีก อี พี หน้านะคะเดี๋ยว อีพีนี้ก็จะขอปิดไลฟ์ปิดคลิปก่อนนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ
มามา มา
ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ
เออ มามามาถอยมาเอ
ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากรับชมคลิปหน้าด้วยนะคะคลิปนี้กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
อจาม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 เออเออเออ เออ เออเออเออ เออจาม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 